แม่น้อยจากสระบุรี
อ้าวคุณพ่อนี่เองเอามาเลยครับ
คุณพ่อ คุณเอสจะให้คุณพ่อทำอะไรดีอ่ะ <laughs> คุณพ่ออยากทำอะไรน้องเอสคะ
อยากให้ลูกชาย บอกว่าสักวันหนึ่งจะร้องเพลงให้พ่อฟัง เพราะผมชอบเพลงแนวของสายันสัญญา เพลงนั้นชื่อว่า ไก่จ๋า
อยากฟังอยากฟังไก่จ๋า
ได้ไหมคะ
เอาตรงนี้เลยไหมล่ะ ได้ไหมพี่แก้วร้องได้ไหมไก่จ๋าเนี่ย
เอา คุณพ่อต้องการเต็มเพลงหรือว่าต้องการหนึ่งนาที
ร้องกับพ่อคนละท่อนได้ไหม
<laughs> เออ
ได้ไหม
คุณพ่อร้องกับน้องเลยเนาะ
ได้ไหม เอามันต้องเปิดไหม เดี๋ยวโทรไปถามสายยานให้
อ๋อ
<laughs> มันมีลิขสิทธิ์ไง
โทรไปถามสายัน
พ่อช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่มันร้องยากมากเลยเพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงเยอะ
อ๋อลิขสิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า ร้องสดได้ไหมล่ะ เฮ้ยมันก็โดนอยู่ดีหรือเปล่าร้องสดน่ะพี่แก้ว คนละท่อนได้ไหม ดูเนื้อต้องดูเนื้อ เปิดเพลงจะเปิดให้เหรอ พ่อคนละท่อนไงเลยนี่เนี่ย
เอาคนละท่อนไม่ได้ท่อนอ้อยนะไม่ได้ท่อนไม้นะครับ
พ่อขึ้นเลยเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับไหนๆก็เนาะ
เอาเอาสดๆเลยไหมครับ มีดนตรีไหม
เอาซาวก็ได้พี่
ซาวซาวซาว
ได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหมครับเอามาได้ก็ได้เอ๊ะได้หมดแล้ว
ครับ
แล้วแต่พ่อเลย
พ่อไปบอกสายันทัญญาว่าขอละ ขอให้โดนด้วยกันทั้งคู่
เอาไม่เป็นไรเต็มที่
ผมพูดเล่นนะครับพอดีผมเป็นทหาร ทหารมันต้องสู้ ลูกชายต้องสู้เหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ได้ฟังเสียงพ่อสักครั้งหนึ่ง ผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงพ่อจังๆเหมือนกันนะ มาสดๆเลยพ่อไม่ตั้งตัว
คิด โอนคิดว่าคุณพ่อคงซุ่มซ้อมมาแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งต้องได้ร้องกับคุณเอสแน่นอนใช่ไหมคะ
เห็นแล้วจับชื่อพ่อได้ด้วยดีประเด็นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
แฟนคลับคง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 ได้ไปติดตามที่บึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬ
ใช่ไปบึงกาฬมา
โอ้โห สุดยอด ทั้งแฟนคลับทั้งทีมงานลิเก
ต้องขอบคุณด้วยนะขอบคุณงาน Fashion Hero Brand
ใช่ค่ะ
นะครับ
ในระหว่างรอได้แล้วเนาะโอเคพร้อมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องต้องจับอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับต้องจับอีกคนหนึ่งคนต่อไปคิดคิดง่ายๆแล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดยากๆก็เอ็ดนะ
ระหว่างระหว่างเพลงจะขึ้นนะครับประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งวันเสาร์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมงานสอนรามน้ำเพชรและลูกชายผมจะไปเล่นที่สระบุรีครับ อำเภอแก่งคอยองค์การบริหารส่วนตำบลเตาปูนครับ
มาโปรโมทด้วย อีเวนต์ต่อไป เชิญค่ะ
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
พ่อ
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ชายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา ลองครวญหา ไก่จ้าหลบหน้า ไปไหน
ไก่จ๋า
สุขใจอยู่กับ เงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน
แม้ว่าจะต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จนลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้พ่อด้วยครับ
ครับ
โหเสียงเหมือนสายันจริงๆเลยพ่อ
<laughs>